เอาละนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว Ark Survival กันอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับวันนี้เรามาถึง EP ที่ 2 กันแล้วนะครับใน EP นี้เราจะไปจับไดโนเสาร์กันนะทุกคนจะเป็นไดโนเสาร์นั้นอะไรติดตามมาเลยแล้วกันนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าไดโนเสาร์ที่เราจะจับนะครับผมก็คือ Moschops นะครับตัวเงินตัวทองในโลกล้านปีนะครับผม นั่นๆเอาพี่เจอแล้วพี่เจอพอดีเลยนะครับ Elder Moschops ตัวนี้เราต้องจิ้มให้มันสลบนะครับผมโดยการเอาหอกแบบนี้นะทุกคน เอาหอกแบบที่พี่ถืออยู่ตัวนี้นะครับผมเป็น Primal นะครับนี่ตัวนี้เลยนะครับมันชื่ออะไรไปเหรอใช่ไหม Primal ไปนะครับผมตัวนี้นะครับผมในการทิ่มให้มันสลบนะครับ เราจะขึ้นไปยังไง ตัวนี้ขึ้นไม่ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะ เล่าให้ฟังว่ามันดียังไงนะครับสำหรับ Moschops นะ เป็นไดโนเสาร์ที่เราต้องมีต้นเกมเลยนะครับผมตั้งแต่เราสร้างเผ่ามาเราต้องมีตัวนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ขออนุญาต ค่อยๆลงนะจึ๊ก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 นี่นะฮะ เราค่อยๆทิ่มแบบนี้นะครับผมจนกว่าเขาจะสลบนะครับผม ตึก ไปไหนรอเราก่อนสิเอ้ยนายขึ้นไปแล้วเราจะ จับนายยังไงอ่ะ นี่ทิ่มเลยนะครับ เห็นเปล่า นายต้องรอเราก่อนสิเดี๋ยวก่อนหมอชอบอย่าเพิ่งไปรอเราก่อน โอ้นี่แน่ที่ไปนะครับโอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ไอ้นี่พาราซอไม่เกี่ยว แบบนี้นะครับผมถ้าเราใช้ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมมันไม่ตายแน่นอนนะ โอ้ยเราวิ่งติดอ่ะมาชอบรอเราก่อนน่าจะไปไหน เฮ้ยรอก่อนเฮ้ยลงน้ำทิ่มง่ายนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเราน่าจะเร็วกว่าอยู่แล้วนะครับ ทิ่มไปเลยแบบนี้นะฮะโอ้เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป รอเราก่อน อู้ จะมีอะไรมาตีเราปะเนี่ย อุ้ยจะสลบแล้วครับผมครึ่งหลอดแล้วอุ้ยขอจับหน่อย มอช็อป ขอจับหน่อยขอจับหน่อย ได้ไหมได้ไหมได้ไหมอุ้ยเราอ่อนแรงเราอ่อนแรงแขนขา เราไม่ไปแล้วจะไปไหนมอช็อปโอ้เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตพักหน่อยแป๊บหนึ่งนะครับผม กินยาไปด้วย อุ้ยเขาวิ่งไปแล้วอ่ะจะทันไหมเนี่ย ตอนนี้ค่าสลบของเขาขึ้นมา100,000แล้วนะครับผมอ้าวโดนไปอีกหนึ่งครั้ง สลบไปสิสลบไปสิมอช็อปเร็ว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 ไปไหน ว้า ยกล้อจะสลบแล้วจะสลบแล้วไอ้ใจเอจะไปไหนนี่เรียบร้อยนี่ครับผมก็เป็นอันว่าเขาสลบแล้วนี่ครับผมแล้วก็จะทำการเอาเบอร์รี่ยัดเข้าไปนะครับ สิ่งที่ต้องใช้นะครับผมก็คือเบอร์รี่นะครับในการ tame นะ โอ้ยเขาจะตื่นแล้วเรียบร้อยโอ้เรียบร้อยครับผมมอช็อป เฮ้ยเป็นไดโนเสาร์ตัวแรกของพี่เลยนะเนี่ยอุ้ย damage อยู่ที่48เลยเหรอ อันนี้ยังต่ำกว่าที่เราคิดไว้ตอนแรกอีก นะครับตอนนี้พี่ก็จับมาเป็นที่เรียบร้อยนี่ครับสำหรับ mod shop นะครับ พี่ลง mod speed ไว้ speed costume ของพานาเซียไว้นี่แล้วก็สามารถใส่ speed costume ได้นะครับ damage ค่อนข้างที่จะดีนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะตีให้ดูนะครับว่าพี่จับมาทำไมนะฮะ ตัวนี้จะไปฟาร์มของไม่ว่าจะเป็นพวกปืนพวกอะไรนะครับเราก็จะใช้ mod shop ในการฟาร์มนะฮะนี่เห็นปะ อุ้ยแต่ว่าเขาตีเราไม่เป็นไรฮะเขาตีเราเราก็กัดกัดกัดไปอย่างนี้นะครับเรียบร้อย แล้วก็อัพ ค่าสถานะไอ้พลังโจมตีให้เขานะครับอันนี้ฟาร์มไม่ใช่ว่าฟาร์มนี่อย่างเดียวนะทุกคนเราสามารถฟาร์มเมล็ดพันธุ์ฟาร์มพืชฟาร์มอะไรก็ได้นี่ครับผมไม่ว่าจะเป็นเบอร์รี่เราก็ฟาร์มได้นะฮะ แล้วที่หนึ่งนั้นใช่ไหมเดี๋ยวเอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้นี่เราก็ตีได้นะฮะ นี่เห็นป่ะ damage ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม 7,000 เลยหาฟาร์เบตให้ดูนะครับผมว่าของได้เยอะจริงหรือเปล่านะครับถ้าเราฟลุกนะครับผมฟลุกแบบไปตีปุ๊บเราได้ของอ่ะเราได้ไอ้ไรเฟิลมานะครับที่มันเป็นปืนยิงยาสลบอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่ฟลุกมากนะครับผมอันนั้นคือดีเลยนะครับผมพี่เจอแล้วฟาเบตกี่ตัวเอ่ย ฟาเบต2ตัวนะครับผมตัวละ 60,000 ไม่ถือว่า damage แรงมากโอ้ยโอ้ยไอตัวนี้ไม่ได้ damage มันเยอะเกินไป อุ้ยพี่เกือบตายเนี่ย โอ้เดี๋ยว ต้องไปตั้งตัวก่อน แต่ก็ตีแรงจนตกใจเลยนะเมื่อกี้ อุ้ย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  อุ้ย damage แรงอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต up ไปนี่แล้วกันโอ้เราได้เป็นบูปินมานะครับผมบูปินก็ไม่เป็นไรก็ถือว่ายังต้องการใช้อยู่นะฮะ ตีต่อตัวนี้เท่าไหร่เลือดตัวนี้เลือด 60,000อุ้ยแรง อุ้ยจะตายอุ้ยเกือบตายครับไม่เป็นไร เราได้อะไรมาอีกครับผมโอ้เป็นบูปินอีกแล้วนี่ครับผมเราน่าจะไม่มีดวงนะครับแต่ว่าเราได้ชุดเกราะ มาใส่นะครับแบบนี้เลยนะครับเห็นปะเราได้ของมาใส่แล้วนะตอนนี้นะครับผมเราก็ใส่ไปเลยนะครับ เอาวันนี้ยัดเข้าไปด้วยนะครับผมก็จะเป็น ยาเลเวลนะครับที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับ เอาตัวนี้เลเวลเท่าไหร่เอ่ยตัวนี้เลือด 90,000 นะครับผมก็น่าจะไหวอยู่นะฮะ ขอลองตีดิขอลองเชิงหน่อยดิ โอ้ 8,000 เจ็บเจ็บ อุ้ยไม่ได้นะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยเราแลกได้ปะเนี่ย เราแลกได้นะครับแต่ว่าเราเกือบตายนะโอ้ยแล้วเราไม่ได้ของด้วยอันนี้รู้สึกว่าขาดทุนนี่ครับผม โอเลนลาท็อป มาเลยโอ้เรียบร้อยนี่ครับผมเราก็ได้ของมาอย่างเยอะเลยนะโอ้ยพี่โดนอะไรอ่ะ มันสตาร์ทหรออุ้ย นี่ไม่ให้กินหรอก เราต้องไปก่อนนะครับผมโอ้ยไปแล้ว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  อ่ะ เดี๋ยวผมเจอเอ้านี่ไงแล้วเราก็มาเจออีกแล้วนะครับผม เป็นเจ้าโมเรลท็อปนะครับผมแล้วก็จะเก็บอุ้ย damage 7,000 damage ค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะ ผมเกือบตายเนี่ย นี่เรียบร้อยครับ อู้อันนั้นเรเดอร์เลเวลน้อยอยู่ Defender Unit ตัวนี้ตีได้ครั้งเดียวน่าจะตาย โอเค เอ๊ะทำไมมันแดง โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยตัวนี้ไม่เอาตัวนั้นน่ากลัว โอ้ยเหี้ยแล้วทุกคน ไม่เอา โอ้ยไม่นะ ไอตัวนั้นมันน่ากลัวน่ากลัวจะจัดเลย โอ้ยเดี๋ยวโอ้โห โดดมาแล้ว โดดมาแล้วว้าว เราต้องเอามันไปในน้ำครับตัวนี้ต้องตีในน้ำว้า ชี้ ไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมโดนทุกคนโอ้ยผมโดนน่ะ โอ้ยเราเป็นลามเชวันเดอร์วันเดอร์ลิงรูทบอสครับผม เจ้าตัวเนี้ยมัน โอ้โห รูทบอสมา ปวดหัวเลย <laughs> รูทบอสมา โอ้ยก็สวยเลย เดี๋ยวผมต้องกลับไปเดี๋ยวผมขอเอา take ของก่อนแป๊บนึง อุ้ยของไม่มีให้ take ด้วยนี่ นั่นไง หมอชอบ มานี่เร็ว หมอชอบว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยผมขึ้นมอชอบได้ทัน ผมขึ้นมอชอบทันโอเค ผมก็จะสู้กับมันเลยนะกันนะครับผม มาเลย มาเลยผมจะสู้ผมจะสู้ผมสู้ผมสู้หลังฝ่ายอยู่แล้วนะครับผม ต้องให้เขาลงน้ำนะครับผมต้องให้มันลงตัวนี้ลงน้ำมานะครับผมให้มันตามมานะครับตามมาในน้ำ โอ้ โอ้ผมก็สู้อ่ะผมสู้อ่ะผมสู้อ่ะทำไมอ่ะ ผมดอดมัน ตายแน่ตายแน่เรียบร้อยครับผม ผมจะปล่อยให้มันโดนกินไปนะครับแล้วก็ ผมได้อ่านมาอย่างเยอะเลย แต่ว่า speed costume ผมไม่มีแล้วนะตอนนี้นะครับผมโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ต้องเกิดใหม่เกิดใหม่แล้วมันจะเป็นสีใหม่ด้วยนะครับผมต้องรีบกลับบ้าน มาแล้วเหรอ เอ้ยมันแปลงร่างแล้วดูมันแปลงร่างอุ้ยน่ากลัว น่ากลัวจัดเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเทของก็ไปใหม่ก่อนนะฮะนะครับผมต่อไปนะครับผมเราก็จะ craft kibble กันเลยแล้วกันนะครับผม kibble ของที่เราไปฟาร์มมาเราสามารถทำ kibble ได้นะครับผมโดยการ ทำจากตรงนี้นะครับผมแล้วก็ อัดไปอย่างนี้เลยนะครับได้5 เม็ดเลยนะทุกคนโอ้อยู่ไหนนะ หมูอุ้ยยังไงแก๊งหมู แก๊งหมูหมู ตรงนี้โอ้ยนี่ไงเจอแล้ว toxic เอ้าสลบครับนี่ไงสลบเหมือนไปหนึ่งทีครับ เรารีบเทียมรีบไปอ่ะ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เป็น พีโอเมียหมูตัวเมียมานะครับผม มันออกไข่เร็วนะครับไม่ใช่อะไรนะ ได้หนึ่งตัวแล้วอ่ะเราอยากได้อีกหนึ่งตัวจังเลยนี่ อันนี้มันเป็นตัวธรรมดา ในน้ำอย่างนี้กูว่าใช่แล้วแหละว้าว โอ้กระโดดงับอย่างนี้เหรอน่ากลัวจัด กบ toxic เปล่าโอ้ยนี่ไง toxic โอ้ยเจอกบ toxic ด้วยนี่ครับผมก็ขอเก็บไปด้วยแล้วกันนะ น่าใช้หนึ่งกิฟต์นี่แหละ โอเค อันนั้นว่าไงอันนั้นพี่โอเมียเฉย โอเคไม่จับ จ้าเอ๋ไม่ใช่ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย นี่พีโอเมีย อันนี้ใช้ไม่ได้ฮะ นี่ โอเคเราออกมาได้แล้ว เอาล่ะทุกคนวันนี้นะครับผมพี่ก็ได้ทำการจับไอ้พวกไดโนเสาร์มา3ตัวเลยนะครับผมก็จะมีพีโอเมียเป็นระดับ toxic นะครับผมแล้วก็กบนะครับระดับ toxic แล้วก็เจ้า Elder Moschops นะครับผมก็ เป็นอะไรที่เท่มากเลยนะครับโดยเฉพาะเจ้า Moschops ตัวนี้เราสามารถเอาไปต่อสู้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกฟาเบตนะครับหรือว่าอัลฟาไม่ว่าจะเป็น epic ก็สู้ได้นะครับเป็นบางชนิดเท่านั้นนะ ต้องย้ำนะครับว่าเป็นบางชนิดนะครับก็เอาไปใช้เล่นๆได้นะทุกคน กบนะครับผมแน่นอนว่ามันเอาไว้เดินทางนะครับเอาไว้กระโดดแน่นอนนะครับผมแล้วก็เอาไว้ต่อสู้ในน้ำก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่แนะนำให้เอาไปต่อสู้นะแนะนำให้เอามายืนทิ้งไว้เพื่อที่ให้มันออกไข่เนี่ย น่าจะ work ที่สุดแล้วนะครับผมโอ้เป็นอะไรที่ น่ารักมากนะครับผมกระโดดได้เลยเนี่ยแบบนี้เลยเนี่ย อุ้ยเจ้านกตัวนี้มันจะกินเราให้ได้เลยว่ะ เดี๋ยวค่อยมาสู้กับมันแล้วกันนะฮะโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะทุกคนเดี๋ยวขอปิดภาพไปที่เจ้า Moschops ก่อนแล้วกันนะฮะ เป็นอะไรที่พี่ชอบมากเลยเจ้า Moschops นะฮะนี่เลยนะฮะนะครับผมสำหรับใครที่ถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปที่พี่จะลงใน EP ถัดไปนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบาย